ท่ายืดกล้ามเนื้อสำหรับคนที่มีอาการปวดเมื่อยคอและบ่าจากการทำงาน นำมือข้างหนึ่งไขว้ไว้บริเวณเอวด้านหลัง นำมืออีกข้างเอื้อมเหนือศีรษะด้านบน และนำมือจับบริเวณหลังใบหูด้านบน ออกแรงดึงเบาๆ เมื่อเจอจุดที่ตึงแล้วค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที เพิ่มความ advance ได้โดยการบิดหน้าลงมองพื้นหรือมองบริเวณใต้รักแร้ตัวเอง เพื่อเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอด้านข้างเยื้องไปด้านหลัง เมื่อเจอจุดที่ตึงแล้วค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที สำหรับท่ายืดบริเวณบ่าให้ใช้ balm หรือยาหม่องในการช่วยนวดคลาย ใช้ balm หรือยาหม่องทาบริเวณบ่าด้านข้าง จากนั้นทำมือเป็นตัว C นำปลายนิ้วทั้ง สี่ วางบริเวณที่เราเกิดอาการเมื่อย กดแขนข้างนี้ลงชิดตัวใช้มืออีกฝั่งกดไว้ให้แน่น เอียงศีรษะไปด้านข้าง ใช้ปลายนิ้วโกยมาด้านหน้าช้าๆ สนใจ Habit Cool Balm บาล์มเย็นนวดคลายกล้ามเนื้อกลิ่นฟลอรัลดอกไม้ และกลิ่น citrus ผลไม้รวมส้มติดต่อได้เลย